ขายดีแต่กี้น่ะคันดอกถั่วน้อยมานี่เขาญาติกัน คนบ่ค่อยปลูกเพราะคนขี้คร้านเด็ด
แม่นบ่
เออ
โอ้ ได้หยังแหน่เจ้มื้อนี้
โอ้ย ได้ตำลึง ได้ผักบุ้ง ฮอดมัดบ่ทันงามดอก
แม่นบ่
ไปแต่งอยู่สวนพุ้นเด้อ
โอ้
ไปแต่งอยู่บ้านใหม่
ได้หลายนี่
ได้บ่หลายดอกมื้อนี้มี
สิเอาไปแต่งอีกบ่
เอาไปแต่งได้บ่งามเนาะ
ใช่ ถั่วได้หลายปานใดนี่
บักถั่วมีอยู่บ้านแล้ว ก็เลยเอาแค่นี้ มันบ่ทันแก่ลูก
แม่นบ่
เออ
โอ้ย บักถั่วนี่น้อยกระจิตริดเลย
แต่มันขนาดเด้
ก็เอิ้นพันธุ์เตี้ย
พันธุ์น้อย พันธุ์โบราณเฮานั่นล่ะ
บ่ เม็ดมันเต็มดีเด้
เม็ดเต็ม นี่ เขาว่ากลับมาจากกรุงเทพฯ ก่อนสิได้มาถอน
สิไปกรุงเทพฯบ่
ไปกรุงเทพฯแล้วมื้อ
ไปมื้อนี้
อังคาร
ใส่วัน
ไปทั้งหมดบ้านนั่นแหละ ไป
อ่ะ มีงานหยังอีก
งานผูกแขนลูกอีนนท์ อยู่กรุงเทพฯพุ้น
โอ้ ก็แต่งงานอยู่กรุงเทพฯเลย ก็บ่ไปอยู่บ้านเก่า
บ่ เขาบ่ไป พุ้นน่ะมันเต็มเด้นี่ เม็ดน้อยจริง
ไปงานผูกแขน
ไปงานผูกแขน
สิอยู่กรุงเทพฯเลย
ทางนั้นเขาบ่มา
อ๋อ ทางนั้นเขามา
ผู้บ่าวก็อยู่ พ่อแม่เขาก็อยู่กรุงเทพฯนะ ขี้คร้านมา
เนาะ
บ้านนอกนะ
อยู่นี่ก็พ่อแม่เขาไปหมดแล้วบ่
พ่อแม่เขาก็เฮ็ดค้าขายอยู่กรุงเทพฯเนี่ย
ทั้งสองฝ่าย
มันเต็ม มันแซ่บเด้น่ะ
แม่น แม่นเอา
มันน้อยจริง แต่ว่า
โอ้ มันน้อยแม่นบ่ เออ
พันธุ์น้อยแต่มันแซ่บ แซ่บกว่าพันธุ์ใหญ่
เขาเอิ้นพันธุ์อิหยังนี่ เขาเอิ้นพันธุ์อิหยัง
รู้จักแล้ว บ่ฮู้แล้ว ถั่วดินน้อยเนาะ
ก็ถั่วดิน เอิ้นพันธุ์อิหยัง
บ่ฮู้จักพันธุ์แล้ว อันพันธุ์ที่เฮาขายนั่นเขาเอิ้นพันธุ์นั่น
เขาเอิ้นพันธุ์หยัง
เกษตรนี่
พี่น้อง
พันธุ์น้อย
เอฟซีผู้ใดเบิ่งฮู้นี่ เขาเอิ้นพันธุ์อิหยัง
เต็มดีเด้อค่ะ
เต็มดี
แซ่บ
เออ
อันนี้แหละโบราณนี่มัน
เออ แซ่บ เพิ่นว่าโบราณนี่
ถั่วโบราณ โอ้ย
อ๋อ ถั่วโบราณ
กลับมาพุ้นละสิ เต็มแล้วนี่ ขนาดนี้ก็เต็มแล้วเนี่ย
บ่ ถั่วนี่เห็นมันเต็มเนาะ
มันเต็มแล้ว มันแซ่บ มันมัน
มันแซ่บ มันมันเนาะ
ต้ม
แต่คนขี้คร้านแกะบ่
คนขี้คร้านเด็ดเท่านั้นแหละ
อ๋อ
คนอยากได้พันธุ์ใหญ่ พันธุ์เกษตรนั่นล่ะ
เออ เออ เออ
พันธุ์หลวง พันธุ์นี่ มีพันธุ์ตั้งแต่สมัยพ่อแม่เขาปลูกเนี่ยแซ่บ
เออ
บ่คิดว่าสิพ้อดอก คิดว่าพันธุ์ใหญ่ซั่นเด้ เม็ดก็ใหญ่เนาะ ได้เอามาปลูกอ่ะ
เห็นแต่ก็เบิ่งเห็นก็ไอ้โพสต์ขาย พวกลายเสือ พวกอิหยังราชินีพวกอิหยังพันธุ์พวกนั้นเนาะ
นั่นแหละ พันธุ์ลายๆ
อ้าว เตรียมออกสิไปแล้วเจ้เฮา เออ นี่แหละมาเฮ็ดสวน ช่างเสริมสวยพุ้นเด้ บ่แม่นธรรมดาเด้เพิ่นน่ะ ช่างเสริมสวยพุ้นเด้นั่นน่ะ อดีตนี่ก็ โอ้โห โรงงานวิภาวดีก็เฮ็ดมาแล้วนี่ นี่เบิ่งไง
เป็นจังซี่
เออ
ชีวิต
บั้นปลายของชีวิตครับ เนี่ย ทุกคนมีการเกษียณ
เกษียณตนเองมาโลด
เกษียณ มันก็ต้องเกษียณแล้ว อายุเฮาหลายขึ้นเนาะ บ่เกษียณเจ้าสิเฮ็ดหยัง เออ บ่เกษียณก็อยู่กรุงเทพฯตั๊ว เออ อยู่อ่ะ มาเฮ็ดได้บรรยากาศ อากาศบริสุทธิ์
เมื่อวานบักถั่วมันก็ออกดี เพราะว่าเด็ดใบ
เด็ดใบหยัง
แต่งใหม่ ใบบักถั่วแล้วเด็ดแล้วก็เมื่อวานก็ได้สี่กำ มื้อนี้ได้สี่อีก
มื้อนี้ได้สี่
บักถั่วบ่ได้ฮอดฉีดยุงฉีดยาเลย
เออ
โอเค ของเพิ่น ใส่ปุ๋ยธรรมชาติ
เออ ของเพิ่นบ่ใส่
เฮ็ดสาร บ่ใส่สารเคมี
เหรอ
บ่
พาไปเบิ่งแหน่ พาไปเบิ่งแหน่
มา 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 มา
เออ โอ้
อันนี้ถั่วพูกำลังเกิดนี่ กำลังมีดอกแล้วนี่ ถั่วพูเห็ด
เออ
นี่แล้ว ไปรุ่นแรกแล้วก็ได้หลายเติบแล้ว บัดคิดว่าสิตายแล้วบ่ตาย เพราะว่าใส่ปุ๋ยขี้งัว ใส่ปุ๋ยขี้งัว
เออ
นี่ นี่ นี่
เออ มันก็ นี่บ่
เก็บได้ เมื่อวานก็เก็บได้สี่กำอยู่แถวน้อยๆ นี่ แถว
นี่บ่ นี่บ่
ไป เออ
เออ
บักถั่ว
เขาเอิ้นบักถั่วหยังนี่ เขาเอิ้นบักถั่วหยัง
ถั่วฝักยาว
ถั่วฝักยาว
ยาวอีหลี แต่ว่าอันนี้รุ่นสองแล้ว มันเลยบ่ค่อยยาวปานใด
อ๋อ
แต่ก็ถือว่าเก็บได้แถวน้อยๆ นี่ เก็บได้สี่กำแต่ละมื้อก็โอเค
โอ้ โอเคแล้วเนาะ
รุ่น
ใส่ ให้เบิ่งอีหยังอีกนี่ ผักนี่
อันนี้แล้ว ขึ้นฉ่าย
ขึ้นฉ่าย
ขึ้นฉ่าย นี่
นี่บ่ขึ้นฉ่ายเพิ่น
เออ เออ ต้องมีฮ่ม
จักมื้อนี่ จักมื้อ จักใช้เวลาจักเดือนนี่
โอ้ย ตั้งแต่ปีใหม่ปลูกแล้วก็ถอนเรื่อยๆ อ๋อ มีลูกเกิดขึ้นมาเรื่อยๆ บ่ได้ถอนถิ่มเนาะ
เออ
มันก็มีตัวน้อยขึ้นมาเรื่อยๆ
เออ
เพราะว่าปลูกไปเรื่อยๆ คันมันแง่ขึ้นก็เอาไปจิ้มไว้ นี่ก็
เออ
ขายไปหลายรอบแล้ว
เออ
มันก็มีตัวน้อยไล่ขึ้นเรื่อยๆ ได้ขายเรื่อยๆ มื้อนี้บ่ถอนดอก
ถอนนั่นวะ
บ่ มื้อนี้บ่ ขี้คร้าน
เออ
เมื่อย
เมื่อย เออ
นั่นเด้ เอาผักมาปลูกกัน ผักอัน อิหยังก็
เอิ้นผักหยัง
หอมแบงนี่ ว่าแต่สิบ่ขึ้น ขึ้นงามอยู่ ตัวนี้บ่แม่นหอมแดง พุ่นหอมแบง
เออ
หอมแบงนั่น นั่นไล่ขึ้นนั่น หอมแบง
เออ
หอมแบง
อ๋อ นี่ นี่ นี่
เออ หอมแบง นั่นหอมแบง อันนี้
อ๋อ
หอมแดงมันเจอฝนมันก็เลยนอกตายเลี้ยงลูกไปอีก
อ๋อ มันสิ มันสิแพ้ฝนมันบ่
เออ มันแพ้ แต่หอมแบงเกิด
มันสิบ่ลงหัวบ่ว่า
ลงหัวแล้ว
แต่ก็ถืกฝนเด้
เออ ลงหัว ลงหัวเรียบร้อยแล้ว พุ่นล่ะ บักถั่วดินน้อยนั่นแหละ เดี๋ยวกลับมาแต่กรุงเทพฯ พุ่นล่ะ ที่เอาขึ้นนั่นน่ะ
อ๋อ เพิ่นจะไปกรุงเทพฯ
เออ
ไปงานอิหยัง
โอ้ย ไปงานผูกแขนหลานหลา
งานกินดองบ่
กินดอง
อ๋อ เอา งานกินดอง
หลานเขย
หลานเขยคนบ้านใดอ่ะ
คนอยู่ร้อยเอ็ดคือกัน แต่ว่าเขาพ่อแม่เขาไปค้าขาย
ก็แบบไปหากิน
เออ หากินอยู่กรุงเทพฯ ก็เลยได้ไปผูกอยู่กรุงเทพฯ
บ่ต้องยุ่งยากเนาะ
เออ มันบ่ยุ่งยาก บ่ได้จัดใหญ่ดอก
ไผสิไปก็ไป
บอกพี่น้องใกล้ๆ
พี่น้องไผบ่ไปก็ฝากไป
เออ
คุณนางพี่น้องใกล้ชิด
เออ อันนี้บักบวบก็กำลังขึ้น นั่นนั่นนั่น บักบวบกำลังมีหน่วยเด้เนี่ย กำลังมีหน่วยบวบนี่
เออ เออ
บวบก็ปลูกแบบ
อ๋อ นี่ นี่
ผสมผสาน เออ บวบขึ้นแล้ว บักถั่วต่อเด้บัดนี้ มีไร่ต่อเด้ บักถั่วพุ้นน่ะ บักถั่วนี่เดี๋ยวกำลังเฮ็ดค้างนี่ บักถั่วใหม่ขึ้น
อ๋อ
นี่แหละห่อหนึ่งนี่ปลูกแค่นี้
ได้แค่นี้บ่
แต่ละล็อกละล็อกก็ได้เอาทีละหน่อย ได้ขายเรื่อยๆ ข้างบน อีกชุดหนึ่งเก็บ ได้เก็บแล้ว
เออ
เก็บคือข้างล่าง อันนี้ อันนี้คิดว่าสิหมดแล้ว ทั้งพุ้นก็มีหน่วยแหละ ได้เก็บแล้ว
เออ
อันนี้ก็รุ่นที่สาม
รุ่นที่สาม
เดี๋ยวสิปลูกรุ่นที่สี่ไล่ไปเรื่อยๆ ปลูกทีละแถว บ่ได้อยากปลูกหลายดอก เอาพอตลาด พอได้ไปเก็บ บ่เก็บส่ง เก็บขายเอง
ขายเองโลด
เออ ขายเอง
ขายเท่าใดก็ได้ สบาย ขายเอง
แล้วเราก็บ่ต้องฉีดยาฉีดหยัง ใส่ปุ๋ยขี้งัวแน่
ขี้งัวบ่ต้องซื้อ
เออ ขี้งัวบ่ต้องซื้อ ใส่แต่ของเจ้าของซื่อๆ ขี้งัวก็มี
เออ
ได้ปุ๋ยอันก้างปลามานำ ใส่นำ แต่ต้นก็บ่อ่อน ปุ๋ยก้างปลา เป็นเม็ด ก็ดี มันบ่กระแทก บ่เฮ็ดให้ใบมันอ่อนเกินไปนะ ปีที่แล้วปลูกหนานหนึ่ง สามหนาน ฝนมากระแทกหมด เจอแดดตาย ใบตาย ปีนี้เอาทัน
นี่บ่
เออ เอาทันขึ้นฉ่าย
เจอฝนมันบ่สู้ฝนบ่
บ่ได้ล้าง ปีนี้ล้างทันน่ะ พอเจอฝนแล้วล้างก็ได้ขาย ได้เก็บขายอยู่ขึ้นฉ่ายสามหนานแล้ว
อ๋อ
ปีที่แล้วนี่เสียหายไปสามหนาน
ปีที่แล้วเสีย
เรียนรู้แล้ว
เรียนรู้ประสบการณ์
ปีนี้เรียนรู้เลย มุงหลังคาแล้วก็ฝนตกมาล้างน้ำเลย
เออ
ล้างน้ำออก
เนี่ย เป็นยังไง
พอฝนตกแล้วก็เลยล้างเลยได้
อดีตเจ๊เสริมสวยนะ บ่ธรรมดาเนี่ย
มาเฮ็ดสวนแล้ว
เฮ็ดสวนวัยเกษียณ
เกษียณแล้ว 60 แล้ว
เกษียณแล้ว ได้เงินผู้เฒ่าแล้ว
โอ้ย ยังบ่ทันได้ มื้อสองมื้อ
จังซั่นก็เอฟซีพอแค่นี้กันเนาะ รีวิวให้เบิ่งพอเป็นไอ้
นี่แหละชีวิต
ตัวอย่างนิดๆ หน่อยๆ
หลายปีแล้วก็ได้มา
บ่หลายปีแล้วครับ ตั้งแต่ผู้ข้าอายุ 10 ขวบพู้นแหละ
ตั้งแต่อายุ 17 ตอนนี้ก็จะ
40 ปีแล้วนะ กรุงเทพฯ เพิ่นน่ะ เออ
จนว่า
ก็ค่อย
จนว่าเขาสิยกกรุงเทพฯ ให้ก็เลยได้กลับมาใช้ชีวิต มีที่พ่อแม่ไว้ให้ ก็เลยได้มาใช้ชีวิต
อ้าว
นี่แหละ
ฝากกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อครับ ผู้ใดมาเบิ่งอ่ะ นี่แหละรีวิวชีวิตหลังเกษียณ ลาวอยู่กรุงเทพฯ ตั้งแต่ พ.ศ. เท่าใดบุ เออ ตั้งแต่พหลโยธินยังเป็นป่าผืออะ ว่าง่ายๆ พหลโยธิน 35 เป็นทุ่งนา ว่าง่าย
นาอยู่ด้านหลัง
เออ พหล
เกษตรศาสตร์ 35 ยังเป็นทุ่งนาอยู่
ยังเป็นทุ่งนาเลยข้างหลังอ่ะ ซุมื้อบ่มีแล้ว
พ.ศ. 27
พ.ศ.
อายุ 17
อายุ 17 ปี ตอนนี้ 60 คิดเบิ่งกันแล้วกันนะ ลาวไปกรุงเทพฯ
ค่ะ
แค่นี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์
น้องแน่เด้อ
กดซับสไครบ์
ผู้ติดตามก็ได้
ผู้ติดตาม ผู้ใดเบิ่งก็ให้กำลังใจ หัวแต่เฮ็ดช่องคือกัน
ติดตามเพิ่นเบิ่งนี่แหละ เพิ่นก็สิมาถ่ายอยู่เรื่อยๆ เบิ่ง พาเบิ่ง
รีวิวให้เบิ่ง
ติดตาม พี่สาว
ส่วนหนึ่งของชีวิต นี่แหละ
ชีวิต
ผู้เฮ็ดก็เกษียณคือกันแหละ คนเฮ็ดยูทูบก็ได้ สวัสดีครับ
ค่ะ